ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของยาเดีย รถมอเตอร์ไซค์ชั้นนำจากประเทศจีน โดยในช่วงที่ผ่านมาได้มีการบุกตลาดอินโดนีเซีย ด้วยการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น ในงานอินโดนีเซีย International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่เป็นไฮไลท์สำคัญของการเปิดตัวครั้งนี้ก็คือ Velax แบ่งออกเป็น สาม รุ่นย่อย ก็คือ Velax E Velax H และ Velax U ซึ่งคาดว่า Velax ทั้ง สาม รุ่นย่อย จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา Facebook Yadea Thailand ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ โดยเป็นภาพเงาดำของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่ง และมีการบอกชื่อรุ่นว่า Velax ชัดเจนนะครับว่า หลังจากการเปิดตัวที่อินโดนีเซียแล้ว ยาเดียก็บุกตลาดเมืองไทยของเรา ด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นเดียวกัน โดยยาเดียบอกว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่แบบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอิสระและประสิทธิภาพสูง โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ สาม ประการของ Velax ซึ่งก็ประกอบไปด้วยระบบปลดล็อกอัจฉริยะหรือ Easy Go ผู้ขับขี่สามารถปลดล็อกหรือล็อกรถด้วยสัญญาณบลูทูธ สอง การควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน โดยให้ชื่อว่า เอ ไอ Safety โดยผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ว่า เราอยู่ตรงจุดไหน ที่มาพร้อมกับแผนที่นำทาง และ สาม ระบบ Smart Eco ให้ความประหยัดพลังงาน สำหรับ Velax นั้น ผมบอกไปแล้วครับว่าจะมี สาม รุ่นย่อย โดยรุ่นท็อปสุดก็คือ Velax U ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต เจ็ดสิบสี่ โวลต์ ยี่สิบแปด แอมป์อาวร์ จำนวน สอง ก้อน มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สามพัน วัตต์ วางตำแหน่งไว้ที่ดุมล้อหลัง top speed ที่ทำได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่วิ่งได้ตอนหนึ่งชาร์จ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร สำคัญที่สุดก็คือระบบ fast charge หรือชาร์จเร็ว จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ต่อด้วย Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติ ให้ความสะดวกสบายในการขับขี่ ส่วนรุ่น Velax H และ Velax E ใช้แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์อาวร์ มอเตอร์ สองพัน วัตต์ที่ดุมล้อหลัง ระยะทางที่ได้ต่อหนึ่งชาร์จก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตร สองรุ่นย่อยนี้จะไม่มีระบบ fast charge หรือชาร์จเร็ว ทำได้เพียงการชาร์จปกติเท่านั้น ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลัง พร้อม ซี บี เอส หรือ Combined Brake System ยางหน้า เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ยางหลัง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว มาดูกันครับว่า การเปิดตัวครั้งแรกของยาเดียในประเทศไทย ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่กำลังจะมาถึง นอกจากจะมีการเปิดตัวรุ่น Velax แล้ว จะมีรุ่นอะไรที่มาเปิดตัวพร้อมกันบ้าง ต้องบอกเลยครับว่า น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าการเปิดตัวครั้งแรก และการเปิดบูธในงานมอเตอร์โชว์นั้น คงไม่ได้มีการเปิดตัวเพียงรุ่นเดียว แต่จะมีการนำเข้ารุ่นต่างๆ มาโชว์ตัวอย่างมากมาย บางรุ่นพร้อมขาย บางรุ่นเอามาโชว์ แสดงศักยภาพของยาเดีย ที่มีการกล่าวว่า เป็นผู้นำตลาดรถไฟฟ้าในประเทศจีนอันดับที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้ยาเดียได้เข้าร่วมงานอิกมาโชว์ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี มายาวนานถึงปีที่เจ็ดแล้ว และงานอิกมาโชว์ สองพันยี่สิบสี่ ปลายปีที่ผ่านมา ก็มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารวมทั้งหมด ห้า รุ่น ซึ่งใน ห้า รุ่นที่ว่านี้ไม่มีรุ่น Velax ที่กำลังจะมาเปิดตัวในเมืองไทยของเรา และการเปิดตัวที่อินโดนีเซีย ก็มีรุ่นต่างๆมากมาย รวมทั้งหมด สี่ถึงห้า รุ่น ซึ่งก็แตกต่างจากการเปิดตัวที่งานอิกมาโชว์ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า โดยยาเดียได้มีการประกาศอย่างมั่นใจว่ารถไฟฟ้าของตัวเองนั้น ป้องกันน้ำได้ตามมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เรื่องราวการเปิดตัวของยาเดีย Velax และรุ่นอื่นๆ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ